เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พลตำรวจตรีปิยพันธ์ พร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอบ่อเกลือ ได้นำหมายศาลจังหวัดน่านเข้าตรวจค้นที่รีสอร์ทไร่กำแพงดาว ในแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตสปันบ่อเกลือ แยกห้วยหมีห้วยโทน หลังฝ่าฝืนประกาศเป็นพื้นที่ถูกตรวจยึดดำเนินคดีอาญาและยึดทรัพย์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากพบว่าได้ก่อสร้างบ้านพักบริการนักท่องเที่ยวจำนวน สิบสอง หลัง รุกเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยภูคาและป่าผาแดง เนื้อที่ สาม ไร่กว่า และได้ประกาศห้ามบุคคลใดเข้าพื้นที่หรือกระทำการด้วยการกระทำใดๆ หากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมาย แต่ผู้ประกอบการยังได้ฝ่าฝืนประกาศยังคงเปิดบริการให้แก่นักท่องเที่ยว และดำเนินการขายห้องพักในราคา สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทให้กับนักท่องเที่ยวผ่านสื่อโซเชียล อีกทั้งยังมีการนำดาราสาวชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์เข้าพักที่รีสอร์ท และมีการนำชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการต่างๆมาแอบอ้างว่าเป็นหุ้นส่วน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ โดยในขณะเข้าตรวจค้นบรรยากาศเป็นไปอย่างตึงเครียด เนื่องจากผู้ประกอบการไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อีกทั้งยังกดดันเจ้าหน้าที่ด้วยการใช้มือถือ อาจบันทึกทั้งภาพและเสียงตลอดเวลา และปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างรอผู้ใหญ่กับทางทนายความ อีกทั้งในระหว่างตรวจสอบได้มีนักท่องเที่ยวที่จองห้องพักออนไลน์ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทได้เดินทางเข้าพักอีกด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมได้